ที่นี่ ที่นี่สถานีรถไฟ ศรีราชา ที่นี่ สถานีรถไฟศรีราชา วันนี้ผมอยู่ที่ศรีราชา วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม ตามมาดู สถานีรถไฟ ศรีราชา สถานีรถไฟ ศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตามมาครับตามมาครับ เราจะออกจากสถานี รถไฟศรีราชามุ่งหน้า ไป ชิมไปเที่ยวสถานที่แห่งใหม่ ร้าน GRACE bar and Restaurant ข้างข้าง รางรถไฟ ศรีราชาหนองยายบุ ตามมาครับตามมาครับ พิกัด จีคอนโด ถนนศรีราชาหนองยายบุ ข้างทางรถไฟ ศรีราชาตามมาครับตามมาครับ GRACE bar and Restaurant มีราเมน และ ปลาดิบซาซิมิอาหารญี่ปุ่น กาแฟ และ ดนตรี แบบเบาๆคลาสสิกคลาสสิกณ หน้า จีคอนโด ข้างสถานีรถไฟ ตามมาครับตามมาครับ GRACE Restaurant and Bar จัด บรรยากาศ ชานชาลา สไตล์ยุโรป เป็นคอนเซปต์ของทางร้าน ตามมาครับตามมาครับ ทางร้านได้ยก ชานชาลา ทางยุโรปมาไว้ที่ร้าน ไม่ต้องไป ถึงยุโรป ก็ได้นะครับ มาที่ Grace bar and Restaurant ตามมาครับตามมาครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปนั่งรถไฟ ที่ร้าน GRACE bar and Restaurant บรรยากาศสวย แบบสบายๆ สไตล์ ชานชาลายุโรป ร้าน พิกัดข้าง รางรถไฟ หน้าจีคอนโด ศรีราชาหนองยาบุ เปิดทุกวันนะครับ ผมจะรีวิวบรรยากาศโดยรอบๆให้ท่านผู้ชม ได้ชมนะครับตามมาครับตามมาครับ